โบราณและหายากนะครับสำหรับนะครับแบงก์อักษรแดงที่เป็นลายน้ำพานพระธรรมนูญแบบนี้นะครับใบละนะครับ 2,000 บาทนะครับเพื่อนๆใบละนะครับ 2,000 บาทนะครับแบบนี้ก็คือหายากมากๆนะครับใบละ 2,000 นะครับพี่บุญญพรนะครับปิดไปทั้งหมด 2 ใบนะครับ 4,000 บาทนะครับแล้วก็พญาครุฑสวยนะครับพญาครุฑสวยไม่แน่ใจจะซูมยังไงให้เพื่อนๆดูได้นะครับซูมเลยนะครับครุฑขาวครุฑสวยนะครับชุดละ 150 บาทนะครับไม่ชัดนะครับกล้องไม่เป็นไรนะครับแล้วก็แบบนี้นะครับเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทอย่างนี้ชาร์จนะครับ10 บาท2 4นะครับเหรียญละ40 บาทนะครับซื้อชุดละ400นะครับนี่นะครับปิดกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าหลายท่านเลยนะครับแต่ตอนอื่นนะครับกลับมาที่1เท่าเหมือนเดิมนะครับขออนุญาตนะครับจัด2ให้กับเจ้าแรกก่อนนะครับที่บุญญพรนะครับนี่นะครับใส่ไปเลยนะครับแบงค์นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆสวยๆแบบนี้เลย1ใบ2ใบนะครับ แบงค์โบราณอายุ70กว่าปีแล้วนะครับเป็นแบงค์20แบงค์10 บาทร9รุ่น1พี่อะไรนะพี่อะไรนะ <laughs> พี่มณฑลก็อยากได้ด้วยนะครับพี่มณฑลก็อยากได้ด้วยนะครับ สำหรับแบงค์รุ่นนี้นะครับพี่มณฑลบอกสนใจนะครับพี่มณฑลบอกสนใจอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวต้องเสนอพี่มณฑลไปด้วยนะครับพี่มณฑลบอกว่าอยากจะไปเปิดมูลนิธินะครับให้เด็กได้ศึกษานะครับเป็นโรงเรียนเป็นพิพิธภัณฑ์แบบนี้นะครับพี่มณฑลนะครับสุดยอดมากๆเลยพี่มณฑลนี้บริจาคไปหลายโรงเรียนมากๆแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตติดต่อนะครับขอบคุณพี่บุญยรัตน์ด้วยนะครับขอบคุณพี่มณฑลด้วยนะครับตรงนี้แพ็คนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อหลายท่านนะครับเปิดพิพิธภัณฑ์ในวัดก็มีนะครับ เปิดพิพิธภัณฑ์ให้กับ ญาติโยมนะครับที่มาเที่ยววัดนะครับได้มีความรู้เรื่องเงินตรานะครับของประเทศไทยหลายวัดเลยเหมือนกันนะครับขอบพระคุณนะครับหลวงพ่อหลายๆท่านนะครับที่เปิดพิพิธภัณฑ์นะครับเพื่อการศึกษานะครับ อันนี้เราคุยกับพี่บุญญพรเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับเพื่อนค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่งสำหรับเก็บเงินปลายทางเนี่ยก็100 เดียวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นปลายทางนะครับค่าจัดส่งก็จะอยู่ที่59 บาทนะครับตอนนี้ของพี่บุญญพรนะครับพร้อมเดินทางแล้วนะครับขอบพระคุณนะครับพี่บุญญพรมากๆครับเพื่อนๆที่สนใจแบงค์บาทอักษรแดงพันลายน้ำพระธรรมนูญนะครับใบละ 2,000 เหลืออยู่ประมาณ2ใบครับ